น้องโบ๊ทนี่นะครับพี่น้อง เขามาเขามีที่มาที่ไปที่มาสมัคร ในนามพรรคพลังประชารัฐ และเขาตั้งใจในฐานะของคนรุ่นใหม่ ไฟแรงและมีตังค์พี่น้อง เราเลือกสส เราเลือกตัวแทนของพวกเรา เราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกต้องไหมพี่น้อง หนึ่งชาติกูลต้องดี นั่นคือสีตรัง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ สองต้องมีตังค์ ไม่มีตังค์เหรอเวลาไปช่วยชาวบ้านสวัสดีครับพี่น้องครับโบ๊ทไม่มีตังค์ครับพี่น้องเอาไหม เอาไหม แต่สวัสดีครับพี่น้องอ๋อพี่น้องเดือดร้อนเลยครับเดี๋ยวโบ๊ทเอานี้ไปใช้ก่อนอย่างนี้ชอบไหม เอาไหม เอาไหม ข้างหลังไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเนี่ยฮะ อย่างนี้เอาไหมพี่น้อง เอาไหมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai มินคนใต้ วาทกรรมโค้งสุดท้ายค่ายสตอขยี้ธรรมนัสพปชร การเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ถนัดเล่นเกม ไอ โอ มากเป็นพิเศษ ยิ่งคู่แข่งมาตายน้ำตื้นแบบนี้ยิ่งเป็นโอกาสให้ประชาธิปัตย์ฉวยสถานการณ์ลดแต้มคู่แข่ง โค้งสุดท้ายหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาและสสเขตหนึ่งชุมพร ผู้สมัครต่างงัดทุกกลยุทธ์มาพิชิตใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เพื่อโกยแต้มหวังเข้าวิน ผู้สมัครทุกคนจัดทัพเล็กพลังมดลงพื้นที่หาเสียงถี่ยิบทุกวันอยู่ที่ผู้สมัครแต่ละคนจะจัดวางยุทธศาสตร์อย่างไร บางคนบุกทุกตลาดนัดทั้งเช้าเย็นเพื่อพบปะประชาชนที่จะแวะเวียนมาเดินตลาดบางคนบุกทุกร้านน้ำชาซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของคนใต้ที่มักจะจับเข่าคุยการเมือง โดยทัพเล็กสามารถพบปะพูดคุยประชาชนได้ตัวต่อตัวถามไถ่ทุกสุขกันได้โดยตรงสร้างความสัมพันธ์ประสานความเข้าใจได้เป็นกันเองซึ่งผู้สมัครทุกคนต่างใช้ยุทธศาสตร์ทัพเล็กเพื่อเข้าถึงประชาชนทุกระดับ ขณะเดียวกันบรรดาทัพหลวงทัพหน้าที่เคลื่อนพลลงมาช่วยผู้สมัครหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายก็สำคัญไม่แพ้กัน โฟกัสหลักพุ่งไปที่ทัพหลวงพลังประชารัฐและทัพใหญ่ประชาธิปัตย์ที่วางโปรแกรมอัดแน่นเน้นจัดเวทีปราศัยประชันกันเกือบทุกวัน ทัพหลวงพลังประชารัฐที่นำโดยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกตัวแรงประเดิมขึ้นเวทีใหญ่ชุมพรเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมช่วยทนายแดงชวลิตอาจหารผู้สมัครเบอร์สี่แบบดุเด็ดเผ็ดมันสร้างความคึกคักไม่น้อย ทว่าทัพหลวงพลังประชารัฐกลับเสี่ยงทำพลาดในการปราศัยช่วยโบทอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ผู้สมัครเบอร์สามที่จังหวัดสงขลาเมื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคปราศัยแทงใจดำคนใต้ ธรรมนัสพกความมั่นใจขึ้นปราศัยว่าในนามพรรคพลังประชารัฐและเขาตั้งใจในฐานะของคนรุ่นใหม่ไฟแรงและมีตังพี่น้องเราเลือกสสเราเลือกตัวแทนของพวกเราเราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกต้องไหมครับพี่น้อง หนึ่งชาติตระกูลต้องดีนั่นคือสีตรังใช่หรือเปล่าไม่รู้สองต้องมีตังไม่มีตังเหรอเวลาไปช่วยชาวบ้านสวัสดีครับพี่น้องครับโบ๊ทไม่มีตังครับแต่สวัสดีครับพี่น้องอ๋อพี่น้องเดือดร้อนหรือครับเดี๋ยวโบ๊ทเอานี้ไปใช้ก่อนอย่างนี้ชอบไหมเอาไหม พร้อมด้วยท่าประกอบควักกระเป๋ากางเกง จากคำปราศัยของผู้กองธรรมนัสท่ามกลางการแข่งขันสนามเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาทำให้ทิวัฒน์ดำแก้วผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคก้าวไกลได้ทียื่นคณะกรรมการเลือกตั้งตรวจสอบเนื้อหาคำปราศัยเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ประเด็นจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ตัวเองหรือผู้สมัครอื่นการเสนอให้สัญญาว่าจะให้อาจเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมมิชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ข้อร้องเรียนของทิวัฒน์พรรคก้าวไกลต้องรอให้กกต.ตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่และต้องใช้เวลานานพอสมควรแต่ที่ไม่ต้องรีรอคือปฏิกิริยาของคู่แข่งอย่างประชาธิปัตย์ที่รอโอกาสชิงกระแสโจมตีกลับอนุกูลพลังประชารัฐทันทีเพราะคำพูดสองแง่สองง่ามของธรรมนัสถูกตีความว่าดูถูกคนใต้ นายกชายเดชอิศขาวทองสสสงขลารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคใต้สามีของน้ำหอมสุภาพรขาวทองผู้สมัครเบอร์หนึ่งสวนกลับอย่ามาเหยียบคนใต้ บางพรรคประกาศชัดเอาคนตระกูลดีเอาคนมีเงินเหยียบผมเหยียบพรรคประชาธิปัตย์ไม่เป็นไรแต่มาเหยียบคนสงขลาไม่ได้ใครก็ไม่อยากให้เป็นคนจนแต่มันเลือกเกิดไม่ได้เราไม่ชอบให้เขามาเหยียบคนสงขลาชีวิตผมขายอะไรก็ได้ขายที่ดินก็ได้แต่ไม่ขายศักดิ์ศรีเด็ดขาด สัญญาณที่เดชอิศพยายามสื่อสารกับคนจังหวัดสงขลาเพื่อชี้ให้เห็นถึงความคิดของธรรมนัสที่สะท้อนผลลบไปยังอนุกูลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ถนัดเล่นเกม ไอ โอ มากเป็นพิเศษ ยิ่งคู่แข่งมาตายน้ำตื้นแบบนี้ยิ่งเป็นโอกาสให้ประชาธิปัตย์ฉวยสถานการณ์ลดแต้มคู่แข่งผนวกกับสงครามในโซเชียลมีเดียทุก keyword ที่ธรรมนัสพูดออกมาจะถูกนำมาผลิตซ้ำเพื่อตอกย้ำตัวตนจริงๆของพลังประชารัฐที่สะท้อนถึงคนใต้ ดังนั้นจึงต้องจับตาทัพใหญ่พลังประชารัฐที่จะจัดเวทีปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่อำเภอสะเดาจะแก้เกมกลับอย่างไรเพราะหากประชาธิปัตย์จุดกระแสไม่เอาคนมีตังของพลังประชารัฐติดในโค้งสุดท้ายอะไรก็ย่อมเกิดขึ้นได้ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ